เฮากินอยู่ใส เฮากินอยู่นี่เด้อจ้ะเด้ออำเภอไชยวาน ตรงข้ามกับโรงพยาบาลไชยวานอุดรเด้อจ้ะร้านนี้เพิ่นดังเด้อจ้ะตำบักหุ่งครกใหญ่เด้อ ตำบักหุ่งครกใหญ่แล้วก็ปลาเผาอบโอ่ง เหลือตัวเดียวแต่ว่ามื้อนี้เฮาโดดข้ามปลาเผาค่ะ เนี่ย ปลาเผาอบโอ่งเพิ่น นี่ ปลาเผาอบโอ่งตำบักหุ่งครกใหญ่ ตำบักหุ่งหมูตกครก เนี่ย อันนี้เส้นดองแดง อันนี้ไข่เข่าจ้ะที่แม่น้อยอยากกินแห้ง หมูยอเพิ่นก็อุ่น ข้าวปุ้น บาสแคบหมูมีสองอย่าง เออแต่แบบมันก็น่ากินนะ เป็นยังไงไปฮอดไซแล้ว
กำลังจกเส้นดองแดง
ต่อบาสแซ่บไหมไหนชิมให้ดูหน่อย ตักช้อนเลยตักช้อนเลยคำใหญ่ๆเบิ่งดู คนใต้กินอาหารอีสานนี่แซ่บบ่ กินข้าวเหนียวกับช้อนเด้ เบาบัดคนตรังอย่าลืมกดติดตามเบาบัดคนตรังนะจ๊ะ ตาต้า ตาต้าแสงไฟโอ้ตาต้าตาสว่าง
สวยสว่าง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สั่งมาโหลดสั่งมาโหลด อยากตายออกแล้ว ตะวันมาแล้ว
เหงื่อท่วมเลย
ตะวันตะวัน ข้าวเหนียวเหลือไว้ทำไมบาส
ไม่เอาละค่ะ
อัน เบาไตอะนะเฮ็ดหน่อยแกนแห้ง
กิน โจ๊ก
2 คูณร้อย เบาไตอะนะข้าวเหนียวถุงเครื่องจำน้ำปลาแดกเขาจนว่าเมิดพี่น้องเอ้ยบ่จงไว้เขาล่างไหน ข่อยก็ ซัดอยู่ผู้เดียวเส้นดองแดงข่อย งั้นน้อยว่าเลยนะมันนุ่ม
แซ่บเยอะรีบกินเลยมันจะไม่นั่น
ต้องรีบกินเดี๋ยวมันชุบ
อันนี้ตำดองแดง ขอบักนาวได้สองชิ้น
ปอกไข่
ตำดองแดง เส้นยาว เขาเอ่ยยังเส้นขนมจีนใหญ่ด้วยเนาะ เส้นอุด้ง อุด้งแอดอีสาน
นี่พี่น้องไข่เขาได้กินแล้ว นี่คือไข่ขาว
อ้าวมันเหมือนไข่ มันคือว่าเป็นโต
ไข่ขาวมันคือว่าเป็นตัว
อืม
น้ำจิ้มมันมีมันกินครับ
ไหนลองชิมหน่อยสิใส่นี่นะยาย
มันจะเป็นเด้งๆแซ่บ
บ่เคยกินก็สิกินละค่ะพี่น้อง
เพื่อแฟนคลับ
เพื่อแฟนคลับ
นี่
ข้าน้อยบ่เป็นคนกินง่ายดอก แต่ว่าข้าน้อยก็ กินได้เด้เนี่ยโอเคบ่
เอาเลย
ดีดีนะ
บ่น่าเกลียดบ่มีกินบอกเลย แซ่บ มันจะเป็นเด้งๆหนึบๆ กรุบ
มันไม่กรุบนะมันก็เหมือนไข่เค็มกับไข่ต้ม
ๆมันเคยต้มแต่มันมีกินแซ่บกว่ากันอะ
เริ่มชิ้นใหญ่ขึ้นเรื่อย
มันจะกิน
อร่อยจริง
ขอมะนาวสองซีกเด้อ เอ้ยกินสมคือตัวเอ้ยนี่แหละ
ไอ้กินโซ่พะแน่
ตำหมูยอดีกว่า
ๆแคบหมู
ใช่ค่ะ
ตาตาแสงสว่าง ตาตาแสงสว่างแลบลิ้นใส่ข้างฝาแล้วจ้า
อุด้งบ้านเรา
ถ้าเป็นเมืองเลยมันสิเป็นคันเป็นหัวหัวนะข้าวปุ้นหัวนะ
แล้วเนี่ยแหละ
ผัก
เขาใส่นี่ด้วยอะไรนะประกาศขาว
ค่ะ พอดีว่าเจ๊เอ้ยแกเป็นคนเปรี้ยวค่ะ ผู้ชม
ใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวเรารอเบิ่งอันสร้างน้ำตกอยืนบ่
อืม
เดี๋ยวเราเบิ่งน้ำตกได้จ้ะเด้ออ่ะมาแล้วจ้ะน้ำตกหมู
น้ำตกหมูไม่มัน นึกว่าจะได้น้ำตกหมูย่างเราสั่งผิดหรือเปล่าวะ
ไม่ผิดเขาไม่มีไง
ย่างอยู่ เอาข้าวเจ้าไปดู
บ้านสั่งข้าวเลย
อืม
ข้าวเหนียว
อืมมันหน่อยอ่ะ
เด้อปล่อยหน้าไปก่อน
ใจเย็น
หน้าบ่ฟ้าวดอกน่ากินที่หลังท่าน ต่อยก่อนโหลด
แล้วเหลืออะไรอีกลูก
หมดแล้ว อย่าหน่อยเร่งใส่ไข่พุ่นเนี่ยมา
โอเคค่ะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ
มามา
เดี๋ยวเจอกันการต่อไปนะจ๊ะบ่าวบาส ให้เขาได้กินแล้วจ้า
ตัดตาแสงสว่าง บาวบัตรัง
ที่แน่ๆได้แล้วใครเข้า
ปลาร้านัวมาก
แคบหมูไหมแม่
ปลาร้านัวไหม
เอาแคบปะ
เอา
กินเลยกินเลยปกติ
มาเด้อพี่น้องมาหน่อยสิปอก
น้ำสักแก้วหนึ่ง
ตำหมูยอ ที่อำเภออะไรนะ
ไชยวาน
อำเภอไชยวาน
ใช่ไหมไชยวาน
อีเจ็บวันกับวันนี้ละวะ นะอีแสบวัน
ใช่ว่า
แสบเด้นี่ ชิมกันเด้อ
หน่อยใช่ละ
ชิม โอเคแต่มันไม่เปรี้ยว เขาบอกว่าเขามี
มาแล้วช้อนมาพี่ป้าหน่อย
ไข่ข้าวไข่ข้าวไข่ข้าว มากับไม่ยินหน่อยนี่แหละค่ะ
รบกวนเฮ็ดกล่องนอนๆแม่นบ่เต็มแก้ว
โอ้ยลืม
บ่ค่อยแสบได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่มเติมมาเรื่อยๆและสุดท้ายเราก็
โอ้ยห่อน
เจ
เวลาจ่ายเงินห่อน
เวลาจ่ายเงินเจเอ่ยแล้วเหงื่อแตกพี่น้อง เพื่อนกำลังคิดอยู่เด้อจ้ะแล้วกำลังคิดอยู่แบ่ง500หรือสิเป็นแบ่งอันเท่า โอ้ยแสบแห้งประเด็กนะ
535จ้ะลูก
535หวยที่ออก
เนียนจ้ะแม่ค่ะก็มาตัวนี้แหละจ้ะ มันเป็นไหลเลขนางล่ำนางล่ำของวัดภูแก้วเพิ่นนางล่ำ535
อันวัดภูแก้วนี่บ่
รถไปก้อนเพื่อเห็นลอตเตอรี่
535ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราจะไป next สถานีแล้วค่ะ บ่ค่อยแสบได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่มเติมมาเรื่อยๆและสุดท้ายเราก็
โอ้ยห่อน
เจ
เวลาจ่ายเงินห่อน
เวลาจ่ายเงินเจเอ่ยแล้วเหงื่อแตกพี่น้อง เพื่อนกำลังคิดอยู่เด้อจ้ะแล้วกำลังคิดอยู่แบ่ง500หรือสิเป็นแบ่งอันเท่า โอ้ยแสบแห้งประเด็กนะ
535จ้ะลูก
535หวยที่ออก
เนียนจ้ะแม่ค่ะก็มาตัวนี้แหละจ้ะ มันเป็นไหลเลขนางล่ำนางล่ำของวัดภูแก้วเพิ่นนางล่ำ535
อันวัดภูแก้วนี่บ่
รถไปก้อนเพื่อเห็นลอตเตอรี่
535ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราจะไป next สถานีแล้วค่ะ